ต่อกันที่ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค สาม ค่ะพลตำรวจโทวัฒนายี่จีนนะคะได้ส่งมอบเก้าอี้คุมตำรวจภาคอีสานรับตำแหน่งใหม่นะคะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งสะท้อนความต่อเนื่องสืบสานประเพณีตำรวจไทยค่ะ เมื่อวันอังคารที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณหน้าสำนักงานตำรวจภูธรภาค สาม อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา พลตำรวจโทวัฒนายี่จีน ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค สาม ได้จัดพิธีรับส่งมอบหน้าที่อย่างเป็นทางการ ให้กับพลตำรวจตรีรพีพงศ์สุขไพบูลย์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค สาม รักษาราชการแทน หลังมีประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งให้ไปดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป พิธีการครั้งนี้นะคะจัดขึ้นอย่างสมเกียรติและเป็นไปตามระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าด้วยการรับส่งในหน้าที่ราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งถือว่าเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของตำรวจไทยที่สะท้อนถึงความต่อเนื่องและความเป็นหนึ่งเดียวในการปฏิบัติราชการภายในงานมีข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรภาค สาม เข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความเคารพต่อผู้บังคับบัญชา หลายคนกล่าวอำลาด้วยความภาคภูมิใจที่ได้ทำงานภายใต้การนำของพลตำรวจโทวัฒนาตลอดช่วงที่ผ่านมาค่ะสำหรับพลตำรวจโทวัฒนายี่จีนถือเป็นตำรวจน้ำดี มีผลงานโดดเด่นทั้งด้านการปราบปรามอาชญากรรม และการเสริมสร้างความร่วมมือกับประชาชนในพื้นที่ภาคอีสาน การก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง จึงถูกจับตามองว่าจะสร้างมาตรฐานการทำงานที่เข้มแข็งและโปร่งใสต่อไปในพื้นที่ภาคกลางค่ะพิธีครั้งนี้นะคะไม่เพียงแต่เป็นการส่งต่ออำนาจหน้าที่ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งการสืบสานความต่อเนื่องในองค์กรตำรวจไทย ที่สะท้อนความมั่นคงของสถาบันและการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนค่ะ